โอ้โห วันนี้ขอถ่ายลูกหลานด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับน้องเอ็มด้วย
ตาเข้ามาเร็วเข้ามาดูแป๊บนึงก็ได้ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
วันนี้ ครับไม่เป็นไรครับโอ้โหบ้านเอ็มเพิ่งตา
ค่ะ ก็เอ็มไม่มีเวลาไง
เพิ่งเข้ามาวันแรกนะนี่เข้ามาวันแรกนะนี่
ค่ะ เดี๋ยววันสองวันนี้เอ็มจะเอาพวกนี้ออก
แล้วบ้านหลังนั้นล่ะ
ก็เป็นห้องนอนเฉยๆ
เหรอ
ค่ะ ค่ะพอดีอย่างนี้ช่างอ่ะจริงๆเอ็มจ่ายเงินสำหรับทำตู้คอนเทนเนอร์แล้ว
ครับ
และเอ็มซื้ออุปกรณ์อะไรแล้วล่ะเพราะว่าเขาทำแค่
ครับ
ติดฝ้าฉนวนกันความร้อนฝาผนังแล้วก็
ครับ
เพดาน
มะนม
เอาไปนู่น
มะนม ถ่ายตาแป๊บหนึ่ง
ถ่ายตาเนาะ
ค่ะ
ถ่ายตาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
นี่ครับ
โอเค
พอแล้ว
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
ได้ ใช่ แล้ว
ครบ8 นาทีหรือยังตา
ไม่ได้ครบแต่ตาก็ stop ไว้แล้วก็ตาก็
อ๋อ อ๋อ
จะไปถ่ายตรงโน้นถ่ายตรงโน้นถ่ายตรงโน้นด้วย
โอเค ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวตามมาเยี่ยมใหม่
ครับเดี๋ยวตามมาเล่นใหม่มาเล่น
ค่ะเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวรับออกพรรษารับออกพรรษา
หลั งออกพรรษาแล้วค่อยตาค่อยมาเด้อ
ครับครับครับ
ตระกูลแมงนี่จะเอาแบบแมงสาบแมง
ก็
โอ้โหน่ากลัวมากเลยตระกูล
เอา ทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันรู้
ฮะ
ไม่ได้ อันนี้แมงสาบนะ
ลูกกระยาดอก
FC ทุกคน
เอาที่มาห้าแล้ว
ก็ตามนั้นนะครับผมนะ
ครับวันนี้ว่าจะมาดูย่าอาซีลำวันแรกจะไหวไหมนี่ไปไหนแล้วนี่
ไหนย่าไปไหนแล้ว ย่าไปไหนแล้ว
ไม่ตาไม่ลำนะ ตาลำไม่เป็นขยับเท้าไม่เป็น
ไอ้จริงบอ
ขยับเท้าไม่เป็นจริงจริง
ตา
จริง
จริงบอ
จริงขยับเท้าไม่เป็นใครจะสอนให้ล่ะ
ตาลองขยับเท้าดิ
ไม่
ตาลองขยับเท้าดิอ่ะขยับ
ขยับไม่เป็น
อย่าตาทำอย่างนี้
โอ้โห โอ้ยนั่นก็ แย่งอาชีพลุงพลเลย
ฮะ
ทำอย่างนี้น่ะ
นั่นตาขยับแล้วตาขยับแล้ว
ยังไงนะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่เป็น <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
นี่ ไม่ขยับนะคะ ขยับแล้วนะคะ
ไปต่อไม่ไหวแล้วตาบอก
ทำไม่เป็น
ค่ะ
ไปต่อไม่ไหวแล้ว เอาไว้นี่แหละ
สวัสดีค่ะพี่นารินสวัสดีค่ะ
อย่าล่อให้คนแก่ลำเถอะ ไม่เอา
เอาจักหน่อยเอาจักหน่อยเอาจักหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวก็
เปรี้ยวรถนม
แล้วกูเจงน้ำมนต์ลำไหม ไม่ได้ลำ น้ำมนต์ไม่ได้ลำนะครับน้ำมนต์ไม่ลำ เอ้า เฮ้ย เปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ โอ้โห เดี๋ยว
ตะลึงอะไรเนอะ
เออ
ได้ยินแต่เฮ้อๆนะครับผม
ก็ตะลึง ก็ตะลึงนี่แหละก็ตะลึงย่านี่แหละจะไหวไหมนี่ โอ
ลำไหว้ไหว
จะไหวไหมนี่มาแต่มุก
นอนตื่นเมื่อกี้
มาแต่มุกแล้วก็
ตื่นได้แล้วเอาก็มาแล้วก็นอนนอนแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมยาดมเด้อ
เป็นลำแรกของย่า
เออ เดี๋ยวยาหม่องกระตาก็มีอยู่
ยาหมอง
เออยาหม่องกระตาก็มีอยู่เอาจำเราได้เลยเว้ยจำเราได้เลยเว้ย จำเราได้เลยเว้ยมานี่ มานี่ นี่ นี่ มานี่มานี่ขายขาย
มน มนเสร็จแล้วบ่
นี่ นี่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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เสร็จแล้วบ่ลูก
เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยดีดีดีเอาเลยเอาเลย ไม่เห็นกันนาน ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่านี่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  นี่นี่
เอาเดี๋ยว
โอ้ย
พูดไป
ถ่ายตั้งนานแล้วถ่ายตั้งนานแล้ว
โอ้แต่ว่าอันนี้กันยังไงอ๋อก็อยู่สิโล ตู้ไป
เออ
อยู่หลังเฮือน อ๋อ
ไปเอาไปเอา มานี่มานี่อย่าให้มันเข้าไปมานี่
บ้านนี้ไม่แม่น มีแมนอันนั้นบ่บ้านนี้นะ มีแมนอันค่อยลืมฮอดอัน
ลืมยัง
เสพคนอันนั้นแบบมัน
คนตู้
แบบใดเออ
ลืมจะไปเอาไหม
พอได้ปะที่เรื่องมาโรงพยาบาลแล้วก็ออกมาก็จะได้เอาไว้จะได้ยืมตะกอนเนาะยืมน้ำเขา
เดี๋ยวก่อน เอาออกไป มานี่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 ออกไปออกไปออกไปมานี่มานี่เร็ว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 มาขามมาขามปิดเลยปิดเลย ปิดเลย เดี๋ยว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 พอเท้าออกก่อน
ล็อกคอย
ไม่ได้
เอามานั่นมา
มามามา ปิดเลย ปิดเลยบัดนี้
ป่าหันได้แค่นั้นเพิ่นบอกสมมติว่า
ปิดเลยปิดเลย
พี่นี่แม่ชอบสอบแล้วไปส่ง เอ็นน้อยเอ็นได้มุ่น
มานี่มานี่ ปิดเลย ปิดเลยปิดเลยไอ้มะขามไม่ขนุนไอ้ขุมทรัพย์ไอ้อะไรอีก
เขาได้อยู่คนเดียว
ตาชานมาดูหลาน เล่นกันนะฮะ
<laughs> มาถ่ายย่าเขาลำมาถ่ายย่าเขาลำก็เลย
เขาลำเหรอ
ถ่ายนี้ไปก่อนจะคลิปก่อน
ตาวันนี้กี่คลิปแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ไปนู้นก็ได้3แล้วก็มาถ่ายคลิปที่4จะถ่ายอีกคลิปหนึ่งได้5คลิปก็พอแล้ว โอ้ไม่เคยเมื่อวานนี้ได้2คลิปวานนี้ ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้ถ่าย แต่พรุ่งนี้ก็ ไม่เกิน2ล่ะถ่ายวันละคลิป2คลิปไปนั่นแหละ วันนี้มีเวลาเยอะวันนี้นะ
วันนี้มีเวลาเยอะก็เลยได้เยอะหน่อย
ไปถ่าย ไปกินข้าวที่มุกดาหารแล้วก็ แต่ขาไปเราก็ไม่ได้ถ่ายสักคลิปเลยแล้วก็ไปถึงศาลก็ไม่ได้ถ่าย เพิ่งได้ถ่ายแค่มากินข้าวแล้วก็กลับมาได้3ก็ถ่ายไปอย่างนี้แหละ
พ่อผมไปแล้วครับพ่อวัน
ครับครับขอบคุณจะไปไหนน่ะ
ไปสกลครับ
โอ้ไปนอนที่สกล
ครับผม
โอ้ แล้ว ปล่อยให้แฟนนอนอยู่คนเดียวที่สกล
ครับ
<laughs>
เลือกเอาจ้า จัดแซ่บๆจ้า
โอ้ยังไม่ถึง10 นาทีไปดู
จัดแซ่บๆจ้า อาหารสดก็มี
เพชรก็มีซุปก็มี
เลือกเอาเลยจ้า ข้าวข้าว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอจบคลิปไป จบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะก็
โอ้ยพอดีตาก็ไม่เคยเห็นหลานไผ่ลำสักทีวันนี้จะได้เห็นหลานสะใภ้ลำแล้ววันนี้ครับวันนี้จะได้เห็นแล้ว จริงๆนะตาไม่เคยเห็นสักครั้งเลยแม่ซิลำ เพิ่งวันนี้น่าจะได้เห็นวันนี้แหละ
นานๆทีจะได้เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ หาดูได้ยากเลย ครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ